พี่น้องเนาะเพิ่นสวยเอ่อกินทานเนาะส่งเงินมากินทานนำน้องอ้อนเนาะหรือว่าน้องอ้อนท้องโตที่ว่า
ยามได้ยามได้ที่ไปอันเฮ็ดของเรา
น้องได้เสียชีวิตไปเนาะแล้วของอ่าไอดาวอนเนาะห้าสิบพันเนาะแล้วก็เงินพ่อลูกเนาะเพิ่นให้อ่าพันพันบาทเนาะเพิ่นบอกว่ามากินทานแล้วก็อยากถามเนาะหลังจากแบบเอาน้องมาแต่ห้องหมอแล้วแล้วก็ดูแลน้องจังได๋หรือว่าพาน้องไปรักษาอิหยังแนวใดหั้นนะก่อนเพิ่นสิเสียหั้นนะ
ลูก อืม
แล้วอันพอดีมีแฟนคลับถามมาว่าเป็นหยังเพิ่นเวลาเอาไปฟังน่ะบ่มียาคูบ่มีพระสูตรอิหยังจั่งซี้น่ะ
เขาก็กินข้าวได้แล้ว
ลูก ผู้หญิงผู้เดียวเนาะตามมาจนคนลูกคนที่เจ็ดจะได้ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้เดียว
อืม
กลายหันผู้ชายเบิด
ผู้ชายมาหกคน
ผัดไปอยู่นำซ้ำเนาะ
พอดีมัน
ผู้หญิงผู้เดียวก็บ่อยู่นำจำแพงหมดใจนะฮะ
เทิง เทิงชุโต มาช่อยหัน
อ่า
แล้วก็หมดชาวช่องหลาน
มีแผ่นเหลี่ยม
มี
ตั้งกะซีโต๊ะแผ่นเหลี่ยม
มีสังกะสีบ่ สังกะสีแผ่นเหลี่ยมมีบ่
โต๊ะแผ่นเหลี่ยม
บ่มี
ซื้ออยู่ไสบัดนี้
แผ่นลบ
ผู้หาจะอื่น
หันใจอึ่งเนาะเอาสองแผ่นตะปูจะอันแผ่นลบแผ่นลบ
เออเออ อ่าตะปูจะคิดพันก่อน
ตะปูสิบพันเด้อ
ปูตอกตั้งสี
ตะปูยังตะปูตองสังกะสีเออตะปูน้ำสิบพัน สิบพัน
ตะปูยังตะปูยังตะปูยัง
เอา
ดังเขา อย่าทำตะปูอันตอกยังเพราะว่าไปทำเขาว่าตะปูยังเนาะพี่น้อง ไปทำบุคายเขาสิหูเนาะ
โอ้ยอันนี้ตะปูตอกเนาะพี่น้องอันนี้สิบพัน
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ก็สองแผ่นห้าสิบพันอ๋อมันสิบ่ปิ้วบ่คนน่ะมันก็ปิ้วหรอวะ ก่อแล้วเนาะ สองแผ่นเป็นห้าสิบมาเด้อกินอีหยังแกงลูกใหม่
จะนอนไปไร
ฮะ
แกทำไมกันยะ
กระไมกระสะอืมข้าวเที่ยงป่ะนี่
กินข้าวที่
โอ้ยายนางยัง
อืม
ยายนางต่ำเอาวะ
ยนางต่ำยังบแลก
บริยองแล้วบริยองเอากูโตได้
เออ เออ
ต่ำ
ต่ำ
นะ มาเอาเองไงเด้อ
เฮ็ดบ่
เห็ดปวก
เด้อพี่น้อง
สิบห้าบ่
มาก็กินข้าวโลด
มาแล้วกินไปกินข้าว
แกงหน่อไม้น้ำกัน
ได้ข่าวปูได้ไหมข่าวก็เย็น
ย่อหน่อไม้
จะแสบจะบ่แสบจังหวะ
จ้ะ
เออ
มาแช่มันแล้วทำไมกระชะมากินข้าวรถมาเจอทางยานางกินเลย อะไรเรา
กินของให้
บ่จืนเฮายานางก็ค่อยยานางค่อยบ่จืน
เนี่ย อืม ยานางมันไปจืดไปแล้วนะ
สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่บ้านห้วยม่วงหรือว่าบ้านอำภาวังเนาะพอดีมีอ่าพี่น้องเนาะเพิ่นช่วยอ่ากินทานเนาะส่งเงินมากินทานนำน้องอ้อนเนาะหรือว่าน้องอ้อนท้องโตที่ว่าน้องได้เสียชีวิตไปเนาะก็เลยว่าทิพย์ก็เลยอ่าได้มาบ้านห้วยม่วงมื้อนี้เพื่อที่จะเอาเงินมามอบให้เพิ่นเนาะซึ่งอ่ามีไอดาวอนเนาะแฟนคลับในลาวเรานี่แหละเพิ่นก็ฝากเงินมากินทานเนาะน้องอ่อนจำนวนห้าสิบพันกีบแล้วก็มีเอ่อพ่อลุงทางเมกาเนาะที่ว่าเพิ่นแนะนำให้อ่าเป็นสมุนไพรเพื่อต้มให้น้องกินน่ะตอนนั้นเนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์อำนาจออกนามเนาะส่งเงินมาแล้วก็เพิ่นบอกว่าให้อ่าพ่อแม่เพิ่นประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะกินทำนะน้องอ่อนแล้วก็ช่วยที่เป็นค่าน้ำมันน้ำมันมานี้แต่ว่าเราได้นำเงินส่วนนั้นไปซื้อเอ่อสังกะสีแผ่นเรียบเพื่อจะมามุงเรือนให้แม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าป่นแล้วก็อ่าเหล็กตะปูเนาะซึ่งตอนนี้ก็มาฮอดบ้านห้วยม่วงแล้วก็สิขอมอบให้พ่อแม่น้องอ่อนเลยเนาะพี่น้อง
ได้
อ่าเนาะอ่าอิหยังก็เงินของอ่าไอดาวอนเนาะห้าสิบพันเนาะพี่น้องในลาวนี่แหละแล้วก็เงินพ่อลูกเนาะเพิ่นให้อ่าพันพันบาทเนาะเพิ่นบอกว่าประมาณสามแสนเท่าไหร่ก็สามสิบห้าพันเนาะมากินทานแล้วก็โตเงินเพิ่นว่าอันให้ทิพย์ใส่น้ำมันรถเนาะทิพย์ก็เอามาซื้ออันนี้ <laughs> ซองแผ่น
มาช่วย
อ่าซองแผ่น
กะตะปูต้องกลับนะพี่น้อง
แล้วก็ตะปูซองกับเนาะอันนั้นไปมุงเฮือนแม่เฒ่าป่นแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านอยู่บ่
จังหวะ
ว่ายันเพิ่นไป
ยันบ่อยู่ <laughs> เนาะมีแต่ฝากอ้ายเนาะเพราะว่าผ่านมาแม่นอ้ายเป็นคนเฮ็ดให้เพิ่นอยู่เนาะเฮือนเนาะ
อ่า แล้ว
อ่าตอนนี้ก็ฝากอ้ายอีกเทื่อนึงมุงหลังคาให้เพิ่นใหม่อันลบใหม่เนาะ <laughs> เฮือนเพิ่นหัวเนาะนี่อ่าไปไว้
ใจละลาย
ยาวนะ
เอาขอมกขอบใจทุกผู้ทุกคนที่มาช่วยเหลืออันลูกผู้ขาและผู้อันเสียไปแล้วแล้วก็ยังเอาเงินมา
อืมตั้งใจ
อันกินทานช่วยเหลือน้องนุ่งอันนั้นอยู่ก็อันเจ้าพักเงินมากินทานก็ขอให้อันบุญ
ไม่มีเลย
อันสมหวังของเจ้าให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าให้ร่ำให้รวยให้อันหังมีเป็นดีบ่ให้ลาอันบ่ให้ลดบ่ให้ลงให้ขึ้นยงยงบ่ให้ไปลงจักเถื่อแต่นี้ต่อไปให้มีความสุขความเจริญอายุมันยันคันยืนมันยืน
ขอบมกขอบใจเด้อเตียนมาช่วยพวกน้องอันแต่ยังนางน้อยยังฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เขามกขอบใจหลายๆดีมกดีใจกับเราคือเคยหูเคยเห็นว่าสิมาช่วยคือจังสีก็ดีมกดีใจแล้วมาเจ้าก็ให้หังให้มีเด้อมาให้อันยัง บ่ให้อันทุกข์บ่ให้ยากให้ขึ้นยงยงบ่ลงจักเถื่อแต่นี้ต่อไปขอให้มีความสุขความเจริญเด้อแม่ดีมกดีใจแม่อันนางน้อยนี่ก็ดีเราคือเคยหูเคยเห็นว่าสิมาช่วยคือจังซี่แต่ลูกตายก็ยังมีกำลังใจยังมีมกมีใจอยู่ชีวิตอยู่ คือพระเจ้าช่วยก็สาธุพระเจ้าลำเจ้ารวยเด้อเจ้าหังเจ้ามีมาให้ทุกข์บ่ให้ยากนะ
อยากถามเนาะหลังจากแบบเอาน้องมาแต่โรงหมอแล้วแล้วก็ดูแลน้องจั่งใดหรือว่าพาน้องไปรักษาอิหยังแนวใดหั้นนะก่อนเพิ่นสิเสียหั้นนะ
อืมไปปิ่นปัวหมอ
ให้เป็นปัวหมอนี่แหละอย่าให้ดี
อันมื้อนั้นคืนที่สองคืนเนาะรู้สึกว่ากลับมาเนาะก็น้องเสียหั้นนะ
เจ้า
แล้วแล้วบัดนี้หั้นก่อนเพิ่นสิเสียน่ะมัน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 เป็นจั่งใดแหน่มันมีสัญญาณอิหยังจั่งใดบ่ว่าน้องสิเสียในมื้อนั้น
บ่ฮู้
บ่ได้บ่ได้มีหยังผิดปกติบ่
บ่ผิดปกติคือเก่า
อ่าคือเก่าแนวใด
คือเก่าคือมันเคยเว้าเคยว่าว่าหั่นเอิ้นพ่อเอิ้นแม่
มันเอิ้นพ่อเอิ้น
อ่า
สำบาย
แม่นะ
แบบอาการเลาทรุดลงบ่มื้อนั้นหรือว่าแนวใด
ทรุดลงเลย
โอ้ยหันใจหนักนะ
ทรุดลงนี่หมายถึงว่า
อืม
หันใจ
หันใจหนัก
อ่า
มันหันใจหนัก
แบบมันอันนั้นอยากใจอยากขาดยังยังเอิ้นพ่อเอิ้นแม่อยู่
พ่ออุ้มเฮาแน่มันว่าพ่ออุ้มเฮาแน่
อ่า คือหลังจากเรามาแต่โรงหมอเนาะแล้วก็เราอยู่บ้านจักมื้อแล้วจั่งสิไปหาหมอหรือว่าเอามาแล้วก็ไปหาหมอ
หันใจหนัก
เอามาเอามามื้อนั้นมื้อมื้อเช้าก็เอาไปโลด
ปัวเลยบ่ เอาเอาไปเลยอ๋อๆแล้ววันนี้อั่นตอนน้องเสียหั้นเสียตอนใดเกาะ
อืม เจ็ดโมง
เจ็ดโมงแลงเนาะ
เจ็ดโมงคืน
เจ็ดโมงแลง
แสดงว่าตอนตอนเอากับน้องมาแม่นบ่เอากับเอาเอาน้องมาแต่พู้น
เอาน้องมาแต่พุ่น
เออเอาน้องเอาเอาอีนางมาฮอดโตก็โทรมาโลด
อ่ามื้อตอนที่เราโทรหาเนาะ
เออ
อ่าแสดงว่าคือตอนเสียหั้นบ่ได้รู้เลยว่าลูกเสีย
บ่
หลับไปเลย
รับไปเลย
บ่ได้มีเสียงอ้อๆแอ้ๆหยังบ่
อืมสมอยเลย
เออปกตินี่เอาไปหาหมอแล้วก็กลับตอนแลงบ่หรือว่าจั่งใด
กลับตอนแรกฮะ
ตอนแรกว่าสินอนอยู่พุ่นคิดว่า
เออไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับแม่นบ่
คิดว่าของพงมาว่าว่านอนอยู่พี่แหละว่ะจะนอนเมื่อมันสิอันนั้นอีกว่ะ
อืม
เป็นเป็นได้คือตัดสินใจเอากลับมาทำไม
อืม
หืมมันผิดปกติ
เออแล้วเป็นจังได้ก็ก็สิเอามา
แล้วก็ออกมา ฮะ
เป็นแนวใด
มันเป็นฮะ
มันหัน
มันหันใจนักกันยังวะ
มันหันจะนะ
โอ้หันใจหนักหันใจหนักนี่หมายถึงว่าจั่งใด
มันหันใจบ่ลงมันติ
อืม
อ๋อ
อ๋อโอ้ก็เลยว่าคิดว่าอั่น
เขาก็ว่าเฮ้ยเอาเมื่อแล้วเขาว่าโลกหานี่เฮ้ยพอชูเบิ่งได้เขาว่า
สอนคือเลย อืมก็เลยคิดว่าเราน่าจะบ่รอดแล้ว
เมื่อได้บัดนี้ได้ บ่รอดแล้ว
ก็เลยว่าเอากลับ
เขาว่าเมื่อนะเฮ้ยเมื่อก็เมื่อนะว่ะเขาก็หาแพงมาก็โยนให้เราไปเจ๊เอาลูกมาบ่อยากเห็นหงเลยเจ็ดโมงเนาะค่ำเติบแล้ว
อืม
อืม
อ๋อเอาเอาขี่รถจักรมาแม่นบ่มื้อนั้น
มันก็งมมาเลย พอแล้วมันค่อยงมมาเลย
บ่ยางมา
ย่างมา
ย่าง
อ่า
ย่างแต่เรือนหมอหั้นนะ
ย่าง
อ่า
มา
เฮือนมาอันเฮาไปเขาผมก็ย่างเจ้าหอด้พี่
โอ
แสดงว่าเรายังหมดแต่อยู่พุ่นแล้วเนาะ
ลูกก็ ลูกก็ขับรถออก
อ่า
เพื่อชูเลที่เอารถไทยอันนี้ออกไปบนเขาทันมาก็อยู่บ่พี่ มันก็ย่างเลยเขาเอาชินชัยนี้เลย
อืม
อืม
โอ้
ชนชอ
เอาซินใส่หันและอุ้มลูกใส่ซินหันเลย
ผู้นี้แหละอุ่มคอยกังกระจังลูกกระเพากระจังอันเดียวพ้น
ฝนตกหวะ
ฝนตกเออ
ต้องแล้วมึงน่ะ
อ
โอ้ใจืขาด
มฝนตกเอาแล้วก็เอาน้องกลับมาจังซั่นเลย
ลำบากขนาดเขาเลย
แล้วบัดนี้อันตอนที่ฮู้ว่าลูกเสียนี่
พลาด
แต่ขี้ต้ม
เตอะพลาด
อยู่ไส
เนาะบ่ได้ซื้อของอิหยัง
หืม มาฮอดฮอดไฟพี่เลย
มาแล้ว
อ่า
ฮอดอันนั้นแค่บ้านนี่เบิ่ง เขาเอาไผ่ไปฮะเยื่องเบิ่ง
เขาชินขึ้นมาเลยพูดแต่นุ่งชงว่ะเขานุ่งชงเตะทีมเลยทีม
มันแล้วก็
เขาก็โอ้ย
เยื่องเบิ่งแล้วก็
หมดใจเลย
บ่เห็นแล้วก็ มาคือว่าน้องบัดอันนั้นลูกบัดซื่อๆแล้วก็มาฮอดนี่แล้วก็
ลูกผู้เดียวสิเบิ่งสิแย่งลูกผู้หญิงผู้เดียวฮะ
อ่า
เคยได้ลูกผู้หญิงคือหมู
เยื่องเบิ่งคักๆแล้วก็หมดแล้วก็เอาลงวัดเลย
มาฮอดพี่แล้วเขาว่าเฮ้ยเบิ่งเขาเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งหมดแล้วว่ะ
คันว่าบ่หมดก็สิขึ้นเฮือน
อ่า
หมดแล้วเขาก็หายขึ้นเฮือนเลย
อันนี้มัด หมดแล้วก็เอาลงวัดเลย
พอดีหาประนามเขาพอปูไปบอกเขา แม่ยาผ่านมาช่วยมาจุงปะแน่ก็จะลงเขาว่าจะไม่ไพ่นี่แม่ยาในเฮือนไม่แต่คอยนี่แหละไหลอันหายเลาะเฮือนนะก็สิมีไพ่เขาลงไปพุ่นหมดเด้พญาทั้งดาเขาก็ขึ้นรถน้ำกันเขาก็ลงพุ่นเฮือน
อืม โอ้แสดงว่าหลังจากมาฮอดพี่แล้วหมด
มันใจขาดอยู่ก็เข้มทาง
หมด คือคือคืออยู่บ้านอยู่บ้านห้วยม่วงนี่คันแม่นบ่ได้เสียในเรือนแล้วเพิ่นบ่ให้ขึ้นเรือนแม่นบ่ให้ไปวัดเลย
ไปวัดได้เขาบ่
อืม
อ๋อ
ให้ขึ้นเฮือนได้
ก็เลยแบบไปวัดเนาะ ไปวัดก็ไหว้แต่คืนเดียวแล้วก็ไปเลยเนาะ
อืม
มันผู้ใหญ่ก็ไหว้จน
อืม อันนั้นก็คือที่น้องเสียไปเนาะ แล้วอันพอดีมีแฟนคลับถามมาว่าเป็นหยังเพิ่นเวลาเอาไปฟังน่ะบ่มียาคูบ่มีพระสูตรอิหยังจั่งซี้น่ะ อันเล่าให้ฟังแหน่แบบฮีตฮีตเป็นจั่งใดคือบ่มียาคูอิหยังจั่งซี้
หีดมันบ่ได้ใหญ่
เออมันยังน้อย
มันยังเนาะ
อ่ายังน้อย
ยังน้อยเออ
ถ้ามันใหญ่ก็มีคือ
เนี่ย
คันมาอายุใหญ่นั้นสูดได้
กัน
อ๋อ แสดงว่าน้อยนี่จักปีลงมา
เจ็ดแปดปีลงมาแล้ว
เจ็ดแปดปีก็บ่ได้สูตรแล้ว
พัง บ่ได้สูดอ่า
พังแล้วบ่ได้สูตรเป็นหยังคือบ่ได้สูตร
บ่ มันมันบ่ถึง
อ๋ออายุบ่ถึงแหละ
แบบบ่มีบุญบ่หรืออะไร
อายุอายุบ่ถึง
อายุบ่ถึงนี่เขาบ่ให้สูตร
อายุบ่เท่า
มันสูดบ่ได้
ทางบ้านเราก็คือกันบ่ดะ
คือกัน
คือกัน
คือกันโหเด็กน้อยเนาะ
แสดงว่า
สิบสิบเอ็ดปีแล้วสูดได้
อืม
สิบเอ็ดปีเลยสูตร
เออใส่ชบได้
แล้วได้ลานเฮาอีบูพาก็ช้ำกันกับอีนางนี่มันตายให้ลูกแม่แม่ได้จ้ะ
อ่า อ่า แสดงว่าคันแปดปีลงมาแล้ว
อันนั้นก็มัน อันนั้นก็พอดีว่าเอา
สิบ
ว่า
เป็น
ปีสิบปีลงมา
ปีหก
สิบปีลงมา
สิบปีลงมาแล้วใช้ใช้ชบบ่ได้เด้
ใส่ใส่โลงได้เนาะ
ใช้ลงบ่ได้
อ่า เอ้ยบ่ได้
มีแต่พัง
<laughs> อุ๊ยผู้สัมภาษณ์ก็ <laughs> อ๋อสิบปีขึ้นไปจึงใส่โลงได้แล้วก็จูดได้เนาะ
สิบสิบเอ็ดปีใช้ลงได้
อ่า
สิบเอ็ดปีใส่
คือว่า
เอ็ด
ไป
จงอ่ะ
ปี
อ๋อ เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วบัดนี้คือคือฟังแล้วก็แล้วบ่หรือว่าจักมื้อจักมื้อแล้วจั่งเฮ็ดบุญนำบ่หรือว่าเฮ็ดอิหยังจั่งใดหรือว่าแล้วเลย
ขอยังสิเฮ็ดกองบังทรงเสือนั่นแหละทรงเสือ
แล้วแล้วพุ่นละ เดือนเก่าเดือนสิบพุ่นละ
จังสิ
อ๋อสามเดือนบ่
จังสิเชื่อพระเจ้าเอามาให้ก็โอ้ยแม่ก็ให้ในเฮือน
เอาบุญอันนั้นเด้ อันนั้นอันนั้น
บ่ได้ให้มันซะ
อ่า โอ้
มีเสียดกองบังเอ้า
โอเฮ็ดกองบัง
จังสิเฮ็ดกองบังเอ้าวัดบุญกัน
กองบังก็คือหมายถึงว่าสูตรอุทิศส่วนกุศล
เออชุด
แบบว่าเฮ็
ไปให้
เออ
ดต้นนั่นแหละใช้ทรงใช้เสื้อสิซื้อสีเล็บให้เพิ่นสติ๊กให้เพิ่น
ไอ้ต้น มัก
อ๋อ
มักแต่งหน้าแต่งตาสิซื้อแป้งปังหน่อยให้มัน
แต่งหน้าแต่งโต้ได้
อ๋อ
สิซื้อสีเล็บแล้วก็ซื้อสติ๊ก
อืม
ซื้อแป้งชงเสื้อเกิบเกิบยังบ่ทันได้เกิบพอไปหวีทิ่มพุ่นน่ะเห็นแม่ให้
เอ้าเป็นหยังคือว่าวีถิ้ม
เอาไว้ได้เห็นเกือบก็ให้แล้ว
อ้าวแม่ให้
เอ้า
วีทิ่ม
เขาบอกแกล้งทีมเห็นเนาะ
เออ
ก็จะพูดเป็นนี่ก็ที่เศร้าที่โชคอีกที่อุกที่ยุงกระทิมแล้ว
เออ บ่มีวันลืม
เออ
ไม่แต่สิซื้อใหม่
จักเทื่อนะสิบ่ส่ง
อุก
อะไรซื้อ
มาเช้าจักเทื่อ
ที่ยุงไว้มันลืมตอนนี้
น้อยๆซื้อได้สิว่าง
เออ แล้วบัดนี้ อันนั้นที่มาก็มาฮอดนี้เนาะมื้อนี้ก็เลยถามแบบเพิ่นบ่ได้ออกมานาบ่
เอาบ่ได้
เหตุผลที่บ่ออกมานาคือหยังเกาะเล่าให้พ่อเล่าใหม่ดู
เพื่อสิมองเมื่อหน้านี่ก็ยันเมียอุกอุกยุงนี่แหละใส่แนวคิดลายจะนโชว์ช้ำอีกกันอีก
บ่ได้เอา
อ่า
ก็บ่เป็นทาแล้ว
เป็นจั่งใดเกาะ
แต่อันนี้ก็ยังบ่แล้วนะยังสิโศกแล้วนี่สิไปซาโศกข้างกายก็บ่ได้งามว่านี่ว่าว่าโทษนี่กว่าเฮ้ยว่ายังเขายังมามาผูกแขนนี่ผูกแขนนี่หวานนี่
เฮ็ดอิหยัง โอ้ ผูกแขน
ไก่หาโตหวานนี่ค่ะ
โอ้ โอ้ เฮ็ดผูกแขนอ่า
เฮ็ดน้ำเพิ่นก็จกเงินอันนั้นแล้วจกไว้ไว้ซื้อไก่หาซื้อไก่ไก่
อ๋อ หมายถึงว่าเรือนเราส่วนหลายเนาะ คันแบบมันมีเรื่องบ่ดีอยู่ในเรือนแล้วเรา หลังจากแล้วพิธีแล้วเราก็สิแบบผูกแขนเนาะผูกแขน
เออผูกแขนหวานนี่หลาย
แต่
ล้าง
คน
ควันกลับ
ซวย
เติบ
คืน
ออกไป
หลายคนพ่อนี่ตีกัวเลียหรอแม่เชื่อเห็นแต่แต่มือใจมันสิขาดแล้วก็พออุ้มไปพุ่นพอบ่ายพอจับพอยังแม่จะบ่ได้ชนเลยมีแต่เพื่อนพี่แหละให้เรา
อืม
แม่ย่าน
แม่ย้าน อ่า ให้พ่อเล่าตัวว่าออกเมือนาแล้วเป็นจั่งใดเกาะแม่น่ะ
เอามาหน้าแล้วก็เห็นเกิบลูกให้เห็น
ให้ เห็นเกือบ
อ่า
เสื้อลูกให้
จับเห็นเชือกระโปรงมาให้เลยลูก
อืม
เห็นยังให้ก็บ่บ่หาน้ำออกที่ไปไปเห็นอันบ่อนอันสวนมักพริกบ่อนมันเก็บมักแตงฮะก็จะนั้นเครือมักแตงใต้แล้วก็ยังเห็นอันนั้นบ่อนหันก็ให้
ขึ้นหอดลูกลูกผู้เดียว
อืม
อืม
ไปดิอุกมียุงแล้วก็บ่หาน้ำออก
อืม บ่ได้เอาหน้า
อืม
บ่พาออกอีก
อยู่
พุ่นแล้วจนมันห่างมัน
อืม
เบิ่งโทรทัศน์ในนี้แหละหัวมีหัวก็หัวเวลาลืมก็หัว
ไหวพุ่นแล้วจะพาออก
อืม
เวลาขึ้นหอลูกหอ
ยังว่าให้เฮา อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเว้าเพื่อนเว้าแผนมันสิลืมไปดอก
มื้อนั้นนี่
อืม
อ่า
อันนี้ก็หาก็ได้จักมื้อ
ลูกผู้เดียวบ่เคยได้ลูกนำหมู่เพราะว่าอยากเบิ่งอยากแหน่อยากให้มันใหญ่
หาก็ได้หามื้อนะ
หาได้ห้ามื้อเนาะ
เขาก็กินข้าวได้แล้ว
ลูก ผู้หญิงผู้เดียวเนาะ ตามมาจนคนลูกคนที่เจ็ดจะได้ผู้หญิง
มีผู้เดียว
อืม
กลายหั้นผู้ชายเบิด
ผู้ชายหมดหกคน
ผัดบ่อยู่นำซ้ำเนาะ
พอดีมัน
ผู้หญิงผู้เดียว
และ
เทิง
ก็บ่อยู่นำจำแพงหมดใจนะฮะ
เทิงสุโต มาช่อยหั่น
อา
แล้วก็หมดชาวช่องหลาน
โอ้ ที่ปัวมาแต่ก่อน
อ่าเฮามาบวกลบคูณหารนั่น
มาขอก็บ่มีก็
อา
อันนั้นพอดีหมดชาวช่องหลาน
จน
ๆเออ
เทิงสุโตเอาให้นั่นนะ
อย่าให้เพิ่นดี
อา ๆ
อ่า
แล้วอันคือเงินซาวสองล้าน เอ๊ย บ่แม่น อ่า เงิน เงินที่เอามาปัวน้องแต่ก่อนหั้นแม่นเงินเอามาแต่ไส
เงินชุดนั้นห้านี่แหละ
งอน
อ่าค่าห้า
งอนอาย
เงินอายพากมากกับสี่หมื่นเงินพอห้า
อ่า
พอ
อ้ายนี่
นี่ก็
ก็ไปเผาน้ำมูในนี้
อ้ายนี่อยู่กรุงเทพบ่
เจ้า
โอ้ลูกลูกลูกอ้ายอ้ายของน้องอ้อนที่ว่าไป
อาย
อ่า
เฮ็ดเวียกอยู่ไทยฝากมาสี่หมื่น
เจ้า สี่หมื่นหก
เบิด
หมด
เออได้ยินว่าเงินค่ายใหม่ก็เบิด
หมด
ดูดน้องป้าก็เบิด
ก็ว่าสิเฮ็ดอันนี้แหละก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ
เงินโดนน้องป้าหันหมดแต่แต่ยามแรงพอได้เฮ็ดในเฮือนนี่แหละ
แน่ เฮ็ดนำอันนี้นี่ชื่อปูนนี่เด้
อ๋อ
แต่
เออ
ก็บ่ได้ได้พี่ช่างมีแต่เทปูน
ไปหาอันนั้น ไปนำหมู่ไปหาอันแลนไปเป็นกรรมกรหมู่นี่แหละ
อืม
เป็นกรรมกรหมูหมูให้สองแสนตัวละสามแสนมาให้ลูกแน่วางหันโอ้ยมันมักกินคืออีสังนี่
อืม โอ้เฮ็ดเรือนบ่ อืม ซาวสอง ซาวสองล้านก็ประมาณแปดหมื่นเนาะแปดหมื่นบาทแปดหมื่นปลายบาทเนาะเบิด
ว่าแต่เห็นตลาดน้อยนี่
หมด
ก็สามหมื่น
บ่ยาก
ยังแล้ววันนี้
ถือว่าพอใจแล้วผัวลูกคนนี้
อืม
สิเฮ็ดได้ละลูกเฮาจากหมู่บ่
นั่นแหละมันหมู่ก็บ่อยู่นำแหละเพราะว่าแล้วก็เพราะอะไรแต่ชำนี้นะบุญวาสนาของมันนะ
อืม
เฮ็ดได้ละอยากใหญ่อยากสูงก็เนาะเจ็บโชตะกี้มันก็บ่ได้เป็นหยังเห็นหูมันตัวไปหาไปแล้วนะ
อืม
อืม
บ่จือกันเลย <laughs> บ่คือกันเลยต่างกัน
คนนี้มาดมคนนั้นมาดมบางหันเนี่ย
คนก็เป็นตาแพงเนาะปัญหามันเนาะ
เออ ให้มานั่งมาแข่งมาเฮ็ดตั้งว่า
เป็นลูก อืม
อาย
คนบักใหญ่
หยอก
มาแต่อัน
อืม
เลี้ยงงัวแล้วนะ
ไปเลี้ยงงัวกับอาย
อืม
แล้วก็
อายกุ้ยป่ง
อายถ่ายรูปเอ้า
กุ้ยป่ง
อืม
อืม
อันโตเชียวสีเขียวหันยางออกหน้า
บอนบอนได้มัน บอนได้ปลาหกนะอายอายกุ้ยเอ้า
อืม
อืม
บอนได้อันทางเลยให้น้องย่างเอ้า
อืม
แล้วก็ลักถ่ายรูปเอ้า
อืม
อืม
คนจะว่าสามปีปลายเนาะ
สามปีเดือนเต็ม
สามปีสามปีสามเดือน
สามปีเดือนเต็ม
อืมพอดีเป็นตาแพง
มันก็เขาเห็นแบบว่าส่วนหลายแบบคนในครอบครัวเนาะถ้าผู้ใดแบบเป็นคือผัวเมียจั่งซี้นะเขาสิบ่ค่อยได้ไปส่งปลากันเนาะแม่นบ่บ่ค่อยได้ไปป่าหั้นนะคือซุมเจ้าก็บ่ได้ไปส่งลูกจั่งซี้นะ
ไปบ่ได้
พอไปบ่ได้แล้วแต่พอมันก็ยังกินข้าวบ่ลง
เขามัน มันเป็นเหตุบ่หรือว่าตั้งเราบ่ไปเอง
กินข้าวแล้วก็
ฮะ
กลืนน้ำหลอง
ตั้งเราบ่ไปเนาะ
บ่แม่น
คิดน้ำหลง
ไปแบบซี่เด้อ
ไปบ่ได้ไปแล้วมันมันบ่สลบบ่
ไปแล้วยัน มันสลบค่าอัน
อ๋อๆๆเออ
แถวป่านั่น
ไม่แม่เฮาก็ได้สลบจะทะเลเถื่อ
แล้วบ่ไป
โอ้แสดงว่า
แม่อีแม่นี่สลบอยู่เฮือนในลูกลง
ตลอดได้มันได้โดยดีๆเนี่ยมันเช้ามันได้หมัก
โอ้หมายหมายถึงว่าหลังจาก
เอาขึ้นหาลูกจะบ่มีบอลอยู่
อืม
หลังจากอ่าคันไปหั้นโอ
บอลเช้าคือลูกจนตัก
อื้ม
เปื่อยหมดเลย
ใจสลายแน่เนาะ
คือน้ำลูกจนอันนี้
อ่า
ชาวมาเจ็บอกน้ำไปบ่ได้
คันบ่ทุนบ่เที่ยงเป็นบ้าแน่เนาะ
คันคอยลงไปมื้อนั้นคอยสิคอยใช้ลูกคอยหาก็บ่สลบบ่
อืม อืม
คอยสิไปโดดใช้ลูกคอยหาก็คิดอยู่อยากลงไปพุ่นเขาก็ลงบ่ได้เขาก็ให้เลาะเฮือนนี่
อืม อืม
สลบคุยเอาคนอันนั้นคนดีนี่อีก
บ่ยาก
อ่า
มันยากมันคิดเรียรอมันคิด
เออ
เป็นป่วยไปอีกอัน
บ่อยู่นะ แบบว่า
ใครยังบ่มีลูกบ่เข้าใจแล้วเนาะ
หาประทานเธอบ่เข้าใจแต่คอยคือกันน้องไผ่คอยสลบว่าหาแล้วก็โอ้ยว่าเอามาหั่นแหละ
เออ ลูกเนาะหัว
อืม
มันคือ
พ่อแม่
พอยแม่เอ้ยว่า ไปปลุกเอาแม่แม่เด้อมันพันแหละนะนะไปปลุกเอามันว่ามันพันมันเลอไปน้ำลูกมันเลยดิ
อืม
มันเลอแล้วมันว่าคอยเห็นเขาพังลูกคอยทิดกกจิกใหญ่ฮะมันมันทำเขาแม่นอะไรบ่ก็แม่นนะเขาว่าพังควันมาควันมาไปนำลูกอืม
ไป มันว่าเมื่อยหมอยเนาะ
อืมก็เรียกมันสลบตลอดว่างั้นน้องไผ่คนนี้นะ
อืม
ลูกนะกลัว
เอ่อแม่เม
มัน
ลูกยาก
ก็คือว่า
ไปบ่ได้
เลย
น้องสาวทิพย์เนาะน้องสาวลูกเอื้อยลูกน้อง
อืม ลูกอันเขาจะว่าพออีเมก็เดียวน้องคนนี้
อ่าหั้นแหละจังว่า
ก็เป็นน้องไผ่
น้องไผเจ้า
มันเดียวนี้ดอกมันลืม
เอ่อบัดน้องซุมเจ้าค่ะน้องเคยข้อย
นั่นแหละแต่ว่าอันนั้นก็น้องไผ่
อืม
อันนี้เมื่อวานนี่เอาไปดำนาเหมือนกันนะอีมักมันนะก็เขาว่าผ้าให้นางบ่ไปเขาหลังแต่เก่าก็บ่เคยอันนั้นป่านะอันนี้ฮันเบียดป่านี่เบียดลังนี่เบียดแล้วก็ขึ้นขวี
อือ อืม
ผู้อันน้องไผ่ว่ะนี่นางว่ามึงไอ้ช่างแต่เก่าบ่เห็นมึงเผื่อป่านี่
อืม
อันกาฮะไปใช้ก็ชอบจะนะไปใช้ก็ชอบ
อืม
อันอีเมบ่ไอ้นางมึงบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดกะยาบ่เฮ็ดอะไรมันบ่แหละนะมึงบ่เห็นบ่ตามึงฮะมันว่า
อืม
ว่าเอื้อยเอาเลยเขาก็ได้
ไปซั้นเราก็กลับ
อืม
กลับได้บัดนี้
มันมียังไง
บ่มีหยังให้
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ขอบอกขอบใจ
ขอบอกกับใจละลาย
อ่ากลับก่อน
แล้วเจอกันใหม่
เอ อ
ก็ตอนนี้ทิพย์ก็สำเร็จภารกิจแล้วเนาะพี่น้องก็คือเอาเงินอ่าที่แฟนคลับหรือว่าพี่น้องทางเมกาแล้วก็ทางเมืองลาวเนาะเพิ่นส่งมากินทานนำน้องอ้อนเนาะส่วนทิพย์ก็ได้เอาให้พ่อแม่ของน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่อ่าคอยช่วยเหลือครอบครัวของน้องอ้อนแล้วก็ทั้งตอนอ่าที่ว่าเพิ่นเสียไปแล้วแล้วก็ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนหลายๆเด้อเนาะ ก็ขอให้พี่น้องเนาะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเด้อที่คอยอุ้มสู้อยู่โน้นเนาะพี่น้องหรือว่าอ่าที่คอยอุ้มสู้อยู่โน้นเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะขอบคุณหลายๆเด้อก็คลิปนี้ทิปสีจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย